เรื่องของโควิด -19 นะคะวัคซีนเราเองอยากจะให้ทุกคนได้ รับข้อมูลได้ครบถ้วนนะคะในมุมของทางรัฐบาลในมุมของคุณหมอหลายท่านเนี่ยอยากให้ทุกคนได้รับวัคซีนโดยเร็วที่สุดแต่ขณะที่ในอีกมุมหนึ่งนะคะก็มีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันหลังจากที่พบว่าบุคคลในครอบครัวนั้นเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนโควิด -19 เป็นครอบครัวของคนขับรถเอ็กซเรย์ที่อยู่ที่นนทบุรีค่ะ โดยผู้เสียชีวิตก็คือนายสมชายม่วงวางอายุ 50 ปีเสียชีวิตเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจากที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้ 2 วันทางญาติก็นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดศรีรัตนารามที่ปากเกร็ดนนทบุรี ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าสามีเป็นพนักงานขับรถเอ็กซเรย์ของบริษัทก็ต้องออกไปตามหน่วยงานต่างๆทางบริษัทเห็นว่าเป็นคนที่มีความเสี่ยงเพราะว่าต้องออกไปเจอคนเยอะก็เลยให้ไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี ฉีดไปเมื่อ 29 เมษายนค่ะปรากฏว่าหลังจากนั้นเสียชีวิตวันที่ 3 พฤษภาคม โดยสาเหตุการเสียชีวิตทางแพทย์ก็ระบุว่ากล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน ทางภรรยาเองบอกว่าก่อนการฉีดวัคซีนก็แจ้งกับทางโรงพยาบาลว่าไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรแต่ว่าพอฉีดวัคซีนกลับมาได้แค่วันเดียวสามีก็บ่นกับเพื่อนว่ารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วก็เจ็บที่หน้าอกแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าปกติก็เป็นคนที่แข็งแรงไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร ต่อมาในช่วงเช้าของวันที่สามีเสียชีวิตสามีบ่นอีกนะคะว่าเจ็บหน้าอกแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ไปหาหมอค่ะ พอช่วงค่ำสามีไปหาปลาแต่ว่าอาการไม่ค่อยดีก็เลยเดินไปขอความช่วยเหลือจากรปภ.บริษัทที่อยู่ใกล้ๆกับจุดที่ไปหาปลาให้ช่วยโทรติดต่อโรงพยาบาลให้หน่อยเนื่องจากตอนนั้นรู้สึกว่ามันเหมือนจะหายใจไม่ออก ระหว่างที่อยู่บนรถพยาบาลค่ะเกิดน็อกไม่ได้สติก็คาดว่าสามีน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่ขึ้นรถพยาบาลแล้วเพราะว่ามีการปั๊มหัวใจตลอดเวลาแต่ว่าสามีไม่ตอบสนอง เธอเองก็ไปสอบถามสาเหตุการเสียชีวิตจากทางโรงพยาบาลก็แจ้งนะคะว่าเส้นเลือดตีบและหัวใจวายทางหมอก็แนะนำให้ผ่าพิสูจน์แต่ว่าทางภรรยาไม่อยากจะวุ่นวายก็เลยรับศพกลับมาบำเพ็ญกุศล ตามพิธีทางศาสนาแต่ทางครอบครัวเองเนี่ยรู้สึกติดใจนะคะว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยอาจจะมาจากการฉีดวัคซีนหรือเปล่าเนื่องจากสามีก็เป็นคนที่แข็งแรงไม่ได้มีโรคประจำตัวแล้วปกติทำงานอยู่กับรถเอ็กซเรย์ก็จะตรวจวัดคลื่นหัวใจเองตลอดเวลา ก็ทำงานอยู่กับรถตรวจคลื่นหัวใจทำไมถึงเสียชีวิตลองฟังเสียงของภรรยาค่ะ
ก็คือตอนที่เขาฉีดที่บริษัทเขาก็บอกว่าไม่มีโรคประจำตัว พอหลังจากฉีดมา พอวันรุ่งขึ้นเขาก็บ่นกับเพื่อนเขาว่ารู้สึกมันครั่นเนื้อครั่นตัว ตอนแรกก็คิดว่าคงจะเป็นเพราะยาฉีดก็ไม่คิดว่าเป็นอะไรมาก แล้วพอกลับมาบ้านเขาก็เริ่มบ่นว่าแกเจ็บหน้าอกเขาก็คงคิดว่าเขาไม่เป็นอะไรเพราะเขาไม่เคยเป็นอะไรเพราะนั่นเขาก็ไปหาปลา น่าจะเสียจากตั้งแต่ขึ้นรถนะคะ เพราะว่าตอนที่ขึ้นจากเรือไปคือเขาก็ไม่ไหวแล้ว
เราถามทางภรรยาเหมือนกันนะคะว่าไม่อยากรู้เหรอคะว่าสามีเสียชีวิตเพราะอะไร ล่าสุดทางภรรยาเองบอกว่าเดี๋ยวไปคุยกับญาติๆอาจจะมีการส่งศพไปชันสูตรแต่ว่าตอนแรกที่ไม่นำไปชันสูตรเนี่ยเนื่องจากกลัวว่าทุกอย่างมันจะวุ่นวาย ทีนี้พอมีเหตุการณ์แบบนี้นะคะทางสปสช.เองก็ทำหลักเกณฑ์ในการเยียวยาคนได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนโควิด -19 เพื่อจะสร้างความมั่นใจให้แก่พี่น้องประชาชนค่ะจะแบ่งออกเป็น3กรณีด้วยกัน 1 ก็คือกรณีที่เกิดการเจ็บป่วยต่อเนื่องหลังจากได้รับวัคซีนมาถ้าเป็นกรณีนี้จะได้รับค่าชดเชยไม่เกิน 100,000 บาท 2 คือกรณีที่พิการทุพพลภาพเนื่องมาจากผลกระทบจากการฉีดวัคซีนได้รับเงินชดเชยไม่เกิน 240,000 บาทและ 3 ในกรณีที่เสียชีวิตก็จะได้รับค่าชดเชยไม่เกิน 400,000 บาท เดี๋ยวเราต้องรอการชันสูตรอย่างละเอียดนะคะว่าสาเหตุการตายเนี่ยมาจากอะไรแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยทางแพทย์ระบุว่ากล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันค่ะ
ครับผม